สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับครีมอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานเนาะวันนี้พาเพื่อนๆมาดูผักที่ปลูก เองนะคะ อันนี้ กำลัง เดี๋ยวก็เก็บทานได้แล้วนะคะ เพื่อนๆอันนี้คือผักสวนครัวนะคะ เพื่อนๆที่ครีมกับแม่ปลูกไว้นะคะ เพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะคะ ผักของเรากำลัง งามกำลังเจริญเติบโตค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไปทำผักดองได้เลยนะคะ เพื่อนๆอันนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีฟักทองด้วยค่ะ เพื่อนๆนี่นะคะ ฟักทองของเรา กำลัง เป็นลูกเล็กๆนะคะ ออกดอกแล้วก็ กำลังเป็นลูกเล็กๆแล้ว นี่นะคะ พาเพื่อนๆมาดู นี่นะฟักทองเรากำลัง น่าจะประมาณ 3-4 ลูกแล้วค่ะเพื่อนๆเริ่มติดแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือ พื้นที่ตรงข้างบ้านนะคะ เพื่อนๆเรามาปลูกผักสวนครัว มีผักหลายอย่างนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานไม่ได้เจอเพื่อนๆนานมากเลยค่ะ คิดถึงกันเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆค่ะ แต่พอดีติดภารกิจเนาะช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะ เลยไม่ได้มาเจอกันเลย สำหรับเพื่อนๆที่ ไม่ได้เจอกันนะคะ ก็คิดถึงเหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ คิดถึงเหมือนเดิม สำหรับภารกิจก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ ที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า หนักหน่วงเหมือนกันเนาะเพื่อนๆสำหรับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ นี่ก็ เพื่อนๆนะคะ บางคนก็อาจจะรู้เนาะพอดีหลานชายนะคะ ประสบอุบัติเหตุในการเล่นกีฬาค่ะเพื่อนๆแล้วขาหักนะคะ เลยไม่ได้มา เจอเพื่อนๆนานเลยนะคะ ต้องดูแลกันเนาะสำหรับช่วงนี้ก็ น้องเกือบจะหายดีเต็ม 100% แล้วนะคะ ตอนนี้ก็น้องเริ่มกลับมาเดินได้แล้ว แต่ก็ยังไม่เต็มร้อยเนาะประมาณ 70-80% นะคะ ก็จะได้มาเจอเพื่อนๆแล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชมสวนข้างบ้านก่อนนะคะ ถ้าสำหรับใครต้องการความรู้ในเรื่องของเคล็ดลับดีๆ สาระดีๆ ผิวหน้าการดูแลผิว แล้วก็การดูแลสุขภาพนะคะ ติดตามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเก็บผักนะคะ สวัสดีค่ะ